แบ็คแฮมเนี่ยปั่นลงถังขยะแต่ผมจะปั่นให้ครบให้โดนตรงนู้นก่อนปั้งเด้งไปโดนสะพานแล้วชนคานแล้วไหลเข้าประตู
เฮ้ย
ปั้ง
เฮ้ย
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 ติดไหมติดไหมมัน อะไรวะเนี่ย
ถ่ายงานครับผม
ถ่ายงานอะไรอะนัดกูมาเตะบอลนะ
อะไรวะ
มึงอย่าว่ามึงงงกูก็งง
บอกให้ใส่ชุดบอลมาเดี๋ยววันนี้ต้องเตะบอลกระชับมิตร
ไม่เตะใครบอก
ใส่เสื้อมาเตะบอลเหรอเนี่ย
เตะบอล
เสื้ออะไรอะ
เสื้อยามาฮ่า
แล้วอะไรถ่ายงานคืออะไร
ทำงานด้วยเตะบอลด้วย
อ๋อ
มาทำงานด้วยเตะบอลด้วย
พี่ขับไปมาไหม
All New Yamaha Aerox 155 cc อันนี้นี่รุ่นนี้ ABS และ Sub Tank ส่วนรุ่นนั้นรุ่น Standard ของผมมีนี่กุญแจอัจฉริยะ Smart Key บอกเลยว่าตัวนี้นะฮะเปิดตัวในปีนี้เลยราคาไม่แรงครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่านี่คือ
นะ
All New Yamaha Aerox Design Sport นะฮะคุณผู้ชมฮะ
มึงต้องเพิ่มมูลค่าให้รถเขา
เอายังไง
สำหรับคนที่เชื่อในเรื่องของโชคลางครับผม เอา New Yamaha Aerox ถ้าหากว่าคุณขับไปกองสลากขับแล้วไปชิงโชค รับประกันได้ว่าดวงของคุณจะดีขึ้น 150% ด้วย Common Rail 16 วาล์วของพลังงานขุมกำลังของ 115 Yamaha Aerox นี้ครับ Yamaha Aerox 2021 ดีไซน์ใหม่สปอร์ตรอบคันดุดันตามแบบฉบับซุปเปอร์สปอร์ตสายพันธุ์ R Series DNA ด้วย Full Cooling Air Management กับดีไซน์ X Iconic
ตกลงให้ผมทำอะไรสองคนเนี่ย
ไปเตะบอลเดี๋ยวพาไปหาเพื่อนแนะนำเพื่อนให้รู้จัก
ไป
โอ้สนามสวยว่ะ เอ้า
เอา เราเข้ามา
เขาไม่ให้เข้ามา มันติดอ่ะ
มึงไม่ขับมาเองไอ้เวร
เฮ้ย คุณนะว่าคนเนี้ย
ขอแนะนำอีกทีอันนี้โอม freestyle ครับผม
สวัสดีครับ ช่วงโควิดใช่ไหมเราก็เดินทางไปแข่งไม่ได้นะเราก็เลยพลิกมาทำ YouTube ก็เป็นการสอนให้ความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลครับ
ที่
ช่อง Elite Football ครับก็จะมีสอนฟุตบอลปกติที่เราเล่นในสนามเนี่ยแล้วก็จะมีฟรีสไตล์ฟุตบอลด้วย
ต้องอธิบายเขาหน่อยไหมว่าจริงๆแล้วฟรีสไตล์ฟุตบอลคืออะไร
ฟุตบอลกับฟรีสไตล์ฟุตบอลเนี่ยมันคือคนละศาสตร์กันนะเพียงแต่ว่ามันมีลูกฟุตบอลเป็นองค์ประกอบเหมือนกันเท่านั้นเอง
อ๋อ
คือฟุตบอลเนี่ยในความรู้สึกผมนะผมว่าฟุตบอลเนี่ยมันเก่งคนเดียวอ่ะมันก็อาจจะไม่สามารถทำให้ทีมชนะได้ผมว่าหัวใจหลักของฟุตบอลคือทีมเวิร์กแล้วก็ระบบการเล่นแต่ฟรีสไตล์ฟุตบอลเนี่ยมันมีแค่ตัวเรากับลูกบอลเลย
ครับ
เอาจริงๆพี่โอมเล่นมากี่ปีแล้วฟรีสไตล์ฟุตบอล
เริ่มเล่นตอนอายุ 14ประมาณม.3
เฮ้ย อะไรดลใจตอนนั้นที่แบบเฮ้ยกูไม่เล่น
14 ขวบอ่ะ
กูไม่เป็นนักบอลแล้วกูจะเป็นนักฟรีสไตล์ฟุตบอล
จริงๆเริ่มต้นเราก็เล่นฟุตบอลเหมือนคนทั่วไปอะนะเด็กๆก็เตะบอลพลาสติกแล้วทีนี้เราก็แบบไปดูคลิปใน
อ๋อ
YouTube ช่วงนั้นโรนัลดินโญ่กำลังแบบ peak ๆเลย
โจก้าโบนิโต้ป่ะ
แล้วพอไปเห็นเขาเล่นท่าใช่ไหมเราก็เลยมาฝึกบ้างทีเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะมันมีรายการแข่งขันในเมืองไทยฝึกมาประมาณปี2ปีแล้วก็เลยลองส่งเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าเราได้แชมป์รายการนั้น
รายการแรกได้แชมป์เลยคนแข่งเยอะไหมรายการแรกคนแข่งเยอะไหม
เก่งจังวะพี่
ไม่แน่ใจแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบวิดีโอ competition มากกว่า
อ๋อ
อ๋อ คือเราไม่ได้ไปเจอหน้ากันแต่เป็นการส่งคลิปไปประกวด
อะไรประมาณนั้น ใช่ ใช่
แล้ว
และเราก็ชนะ
อาจารย์ของอาจารย์โอมมีไหมหรืออาจารย์โอมก็เรียนจาก YouTube เลย
YouTube เมื่อก่อนเราก็ดาวน์โหลดคลิปมาแล้วใส่โทรศัพท์ก็ไปนั่งดูนั่งแกะเอง
สุดยอดนะ
แล้วประเด็นคือไม่มีใครสอนเรียนจาก YouTube แล้ววันนี้ผลงานทั้งหมดของพี่โอมเอาเด่นๆเลย
ก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งชิงแชมป์โลกครับเมื่อตอนปี 2014
สุดยอด
แกะจาก YouTube ก้าวไปสู่การไปชิงแชมป์โลกคือวันนี้ถามว่าเล่นมา14 ปีประสบความสำเร็จที่สุดคือไปชิงแชมป์โลก
อันนั้นเป็นงานที่รู้สึกประทับใจที่สุดแต่ว่ามันมีอีกอันนึงคือไปได้แชมป์ที่ไต้หวันเป็นงานแข่งระดับนานาชาติ
ความฝันสูงสุดของพี่โอม
ตอนนี้เป้าหมายของผมก็คือแบบอยากให้น้องๆคนไทยเนี่ยมาสนใจกีฬานี้มากขึ้น
รุ่นใหม่เรียกว่าผลิตรุ่นใหม่แล้ว
เด็กส่วนใหญ่ที่จะมาเล่นฟรีสไตล์เล่นช่วงแรกแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยท้อแล้วเอาจริงๆผมอยากจะบอกว่าช่วงแรกอ่ะมันมักจะยากเสมอคือพอเราเริ่มเก็บ basic ได้ฝึกอะไรได้อดทนกับมันหน่อยฝึก basic ได้ปุ๊บเราจะเริ่มสนุกกับมันละ
เอาละฮะก็ใครๆชอบที่แบบว่าเล่นฟุตบอลเป็นทีมเวิร์กอาจจะไม่ชอบชอบโชว์เดี่ยวบอกเลยอันเนี้ย skill นี้ติดตัวไว้ถ้าอยู่ในโรงเรียนนะสาวมึงตึมแน่
คือมันเป็นเรื่องของการพลิ้วไหว
ถูกต้อง
เรื่องของความคล่องตัวเรื่องของสไตล์ที่มันโดดเด่นสมมุติว่าเอาไปเล่นกับฟุตบอลเนี่ยเอาฟรีสไตล์ไปปรับใช้มันก็มุดไปคล่องตัวนิดนึงคล้ายอะไรครับอย่างนี้
เอาถูกมันจะคล้ายอะไรนะก็คล้ายยามาฮ่าแอร็อก155 ซีซีคุณแกม
เฮ้ยขายแก้ว
พี่ๆครับวันนี้ผมมี challenge อีกแล้วนะครับผม
ยังไงอีก
challenge อะไรวะ
พี่ต้องเรียนฟรีสไตล์ฟุตบอลหนึ่งท่า
โอ้กูยังชูกูด้วยแข่งกับเขา
ผมจะให้เวลา 20 นาที
เอาท่า basic แต่ไม่เอาเดาะบอลข้ามเดาะบอลไปเลย
ท่าที่ควรฝึกที่ไม่ใช่เดาะบอลท่าแรกคือ
แต่มันต้องเดาะไง
<laughs> แต่อันนี้เราข้ามไปฝึกท่าแล้วกัน
ได้
มันจะมีท่าที่เรียกว่า cross over
โอเค
cross over
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าท่า cross over เป็นยังไงไป
เริ่มแรกเนี่ยคือเราต้องเดาะบอลให้เป็นใช่ไหมแต่ถ้าเราเดาะบอลไปแล้วเนี่ยวิธีการฝึกของมันเนี่ยก็คือให้เราปล่อยลูกบอลลงไป จังหวะที่บอลเด้งขึ้นมาจุดสูงสุดเนี่ยให้เรากระโดดข้าม อย่างนี้
เฮ้ย
โอเคดูอีกทีปล่อยบอลจังหวะที่บอลลอยสูงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมให้เรากระโดดข้าม
ครับ
เอาขาที่เราถนัดเนี่ยข้ามเอาขาข้างหนึ่งเตะบอลขึ้นมา
อ๋อ ขากูธรรมดายังยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ดูจากท่าแล้วเหมือนพวกพี่น่าจะง่ายไปหน้าตาพี่บอก ผมให้แค่10
ใช่
นาทีพอ
มันใช่ไงอะไรมึงมาเล่นมาเล่นมีสักท่าไหมมีสักท่าไหม
อีกสักท่าหนึ่ง
ท่ากับพื้นมันมีอีกท่าหนึ่งเป็นท่าของอันนี้นักบอลทั่วไปใครๆก็ทำได้
ครับ
ไม่ต้องฟรีสไตล์ก็ได้
โอเค
อันนี้เป็นท่าของโรนัลดินโญ่เลยนะ
ครับ โอ้โหอันนี้น่าสนใจนี่เรียกว่าท่าอะไร
มันไม่มีชื่อท่าเอาว่ามันเป็นท่าของโรนัลดินโญ่เขาชอบ
ไม่มีท่า โรนัลดินโญ่สไตล์
เฮ้ย
สองท่าเอาไหมคุณกับผมสองท่าเอาไหม
จัดมาคุณเกม
งั้นแบ่งกันไปซ้อมก่อนแยกกันไปซ้อมก่อนเดี๋ยวพี่โอมตัดสินนะว่าใครชนะ
ได้เลย
โอเคได้
จัดไป
ขาเนี้ยแตะกลางลูกแล้วสะบัดมาแค่นั้นเอง
โอ้โอ้ โอ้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 แต่นักแข้งไอ้เหี้ยดูแล้วน่าจะไม่รอดครับคุณผู้ชมครับ
นี่โคตรยากอ่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้ไปใกล้ไปวางประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ประมาณนี้เลย ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอาเว้ย
สะปัดไม้โดนนิ้วโป้งนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาอีกเอาอีกยังไม่ได้เลย
3 นาทีครับ3 นาที
10 นาทีผ่านไปดูแล้วลูกศิษย์2คนรอดไหมฮะ
ก็ดูมีความพยายามนะแต่ผมว่าเปลี่ยน challenge เนอะ
คือมีแต่ความพยายามไง
ปกติแล้วอะ ปกติแล้ว10 นาทีเขาได้กันไหมหรือว่าจริงๆก็ฝึกนาน
จริงๆก็ใช้เวลาครับมันใช้เวลาฝึกใช่
ใช่ไหม งั้นเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเราโชว์สิ่งที่เราทำได้ก่อนไหมว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ นี่กูได้เรียกได้ว่าแบบเป็นท่าที่พร้อมใจโชว์เลย
โอเค
นี่
แต่ถ้า crossbar challenge ผมทำได้คุณแหวกดิแบ็คเฮมเนี่ยปั่นลงถังขยะแต่ผมจะปั่นให้ครบให้โดนตรงนู้นก่อนปั้งเด้งไปโดนสะพานแล้วชนคานแล้วไหลเข้าประตู
เฮ้ย
ปั้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องใช้ CG ก็ได้ครับแค่ขาด crossbar เฉยๆครับน้องๆเปลี่ยน challenge ไปล่ะ
เบลยอมเหรอ
เปลี่ยน challenge ไปล่ะแต่เอาเรื่องจริงๆแล้วมี challenge อะไรใหม่ฮะ
ให้พวกพี่แข่งกันแย่งบอลพี่โอม เมื่อกี้ผมลืมบอกว่ามีบทลงโทษอีกแล้ววันนี้ คนแพ้ล้างรถ AEROX ครับ
แน่นอนอาชีพนี้เหมาะกับมึงมาก เหมาะมากเลย
จับเวลาเป็นวินาที
จับเวลาครับผม
เกมก่อน
ฮะ ไม่เกิน30 วินาทีผมจะแย่งบอลจากเขาได้แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วก็ตามรู้จักไอ้นี่ไหมฟันเกาเจ้าพ่อมดฟุตซอลรู้จักไหม
รู้จัก
ผมแตะลอดดากฟันเกามาแล้วไม่เชื่อคุณไปดูฟุต
จริงๆจริงๆนี่เรื่องจริง
5 4 3 2
ไปล้างรถ ไปล้างรถ มึงช่วยเอาภาพตอนนี้มันคุยเรื่องเปาเกานะประกอบกับตอนนี้นะ
ผมแตะลอดดากฟันเกามาแล้วไม่เชื่อคุณไปดูฟุตไม่เกิน30 วินาทีผมจะแย่งบอลจากเขาได้แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วก็ตาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ ว่าชิบหายไอ้เหี้ยกูชนหัวเขา
15 วินาทีสุดท้าย หมดแล้วเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไม่ต่างกันเอ้ยเป็นไงสายมุดไปดูสภาพด้วยดู ยังไงผมตอนนี้ผมแยกไม่ได้ทั้งคู่ทำไงอะ
ต้องมีอีก challenge หนึ่ง
อะไรอีกอะ
แต่พี่โอมต้องเล่นด้วย
ฮะอะไรอะ
ก็ในเมื่อผมมาแข่งในสิ่งที่พี่ถนัดคราวนี้เราท้าเขาในสิ่งที่เขาไม่ถนัดบ้างดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์เป็นป่ะฮะ
ขับได้ขับได้
เห็นเป็นสายมุดเห็นมีความคล่องตัวรวดเร็วเราลองมุดกับมอไซค์บ้างไหม Yamaha Aerox 2021 เนี่ยมอไซค์คันนี้ขับขี่คล่องตัวมุดง่ายปั๊บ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 แล้วผมบอกเลยว่าเรื่องของโช้คหลังนี่คือแบบสุดยอดเดี๋ยวคนละมุดเดี๋ยวก็ทื่อไม่หรอก
ลองมุดแล้วไม่ได้นะมุดไม่ได้
คนละมุ
อ๋อ
ดโช้คหลังนี่ซับมี sub tank ด้วยคือมันไว้ซับแรงสั่นสะเทือนซึ่งมันบอกเลยว่า very good เวลาเข้าโค้งมันจะโค้งด้วยความปลอดภัยแถมยังมีเบรก ABS ด้วยคือเบลเนี่ยเช็คเบรกมาแล้วเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูอีกทีว่าเบรก ABS เป็นยังไง
เดี๋ยวลองเบรกก่อนเฮ้ยระบบเบรกเขาดี โอ้โห
ไหนๆก็มาในถิ่นพี่มาในเกมของพี่ผมแพ้2ครั้งวันนี้
ต้องมาเจอเกมของเราบ้าง
ไปลุยกันครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะ
เริ่ม challenge สุดท้ายนะครับผมจะบอกกติกาก่อนนะครับเราจะเห็นกรวยที่วางไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผม เราจะให้ขับ Yamaha Aerox 2021 นะครับผ่านกรวยทั้งหมดแล้วผมได้เพิ่มกติกาไปต้องเตะจุดโทษให้เข้าด้วย
เฮ้ย
เอานะครับเดี๋ยวจะให้โอน้อยออกกันใครเริ่มก่อน
โอ้น้อยอัพ อัพ พี่โอมก่อน
อ่ะฟู
ฝังชุบมาเร็ว
เอ้ยต่อพี่โออีกคนสุดท้ายคนแรกของ
กูคนสุดท้าย
challenge นี้ครับพี่โอม freestyle จากกี่วินาทีไปดู
เว้ย
เดี๋ยวพี่โอมจะเปิดหัวนะครับผมว่าใช้เวลาขับรถอ้อมกลวยแล้วย้วยไปยิงจุดโทษกี่วินาที
ขับรถอะไรขับรถอะไร
All New Yamaha Aerox 155 cc 3 2 1 ไป
ไปแล้วไปแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วครับกลวยครับกลวยบังด้วยครับ เอาแล้วครับ ไปครับไปครับไปครับ
สุดยอด
30 วิ จอดแล้วครับจอดเร็วครับเร็วครับ เอาแล้วครับเร็วครับวิ่งครับจานครับวิ่งครับยิงครับยิงครับ
และพี่โอมใช้เวลาไปทั้งหมด
36 ครับผม
เอ
36 วินาที
อ กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
แล้วเป็นไงเรื่องของสมรรถภาพการมุดการขับขี่ถูกใจพี่โอม
โอ้
freestyle ไหมครับ
โหถูกใจมากเลยมันแรงมากเลยนะเมื่อกี้เห็นไหมตอนตีโค้งนี่แบบซอกแซกได้ถนัดมาก
ครับผม ชอบนะ
ชอบชอบ
โอเคพี่โอมเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวคุณเกมคนที่สอง
ไป
รับหมวกไปแล้วเตรียมตัวเข้าที่ด้วยจ้ะ ขับขี่ทุกครั้งอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย 5 4 3 2 1จอด จุดโทษ ใช้เวลาไปทั้งหมด
39 วินาที
39 วินะครับ3 2 1 ไป เอายังไง โอ้โหอย่างคล่องโอ้โหอย่างคล่อง ไป เอ้ย ไปเก็บบอลดิไปเก็บบอลเร็ว ให้ผมเฉลยเวลาไหม เอาลองคิดดูว่าเท่าไหร่
45 วิ
45 วิคำตอบคือ1นาที6วินาทีครับ <laughs> และแน่นอนว่าคุณเบลแม้ว่าคุณจะไปแจกเงินล้านมาแล้วแม้ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารนะครับเกมก็คือเกมฮะเดี๋ยวเราไปดูคุณเบลล้างรถยามาฮ่าแอร็อกกันขอบคุณพี่โอมด้วยพี่โอมฝากช่องทางหน่อยฮะ
ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมนะครับชื่อ Elite Football ครับแล้วก็มี Channel ส่วนตัวชื่อ โอม freestyle ครับถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ Freestyle Football ก็ไปกดติดตามเหล่านี้ได้เลย
ส่วนพวกเราสองคน
ครับผม
ต้องขอบคุณ All New Yamaha Aerox 155cc คันนี้นะฮะ
ไม่ได้เขาเราลำบากมากๆแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์สายมุดปี 2021 อะไรก็ไม่มีใครเกิน All New Yamaha
กูรักในการขายมึงมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
สภาพมึงแย่มากมึงพยายามขายอะตามมึงอยู่เงี้ยขอบคุณ
เอ้าแน่นอน
New Yamaha
กูไปเตรียมล้างรถแล้วล่ะ
ไปล้างรถเจอกันครับ
ผมเบลขอบสนามครับ CEO กรรมการผู้จัดการของขอบสนามตอนนี้ผมกำลังล้างรถครับผม All New Yamaha Aerox 155 cc บอกเลยสายมุดต้องสุดที่ตรงนี้แน่นอนเพราะคุณจะชอบใจมันมากแต่ตอนนี้ผมแพ้ครับผมเลยมาล้างรถอ๋ออย่าลืมนะครับผมถ้าหากชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งใกล้ๆอย่าลืมกดที่ขอบสนามหน่อยนะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเกมหน้านะมึงนะ